สวัสดีครับ ผม ช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อัปเดต กระท่อมเพาะเมล็ดนะครับ ที่ผมได้เพาะไว้ ผมจะมาให้ดูความแตกต่างนะครับ ระหว่าง ดินเยื่อไผ่ที่ผม เอามาจากหลังบ้านนะครับ กับดินพีทมอสที่ผมสั่งมานะครับ นี่นะครับ ดินพีทมอสนะครับ ดินพีทมอส แล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่นะครับ แต่ เนี่ยครับดินเยื่อไผ่ครับ ขึ้นแน่นอนครับแบบนี้ นี่กระท่อมทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่หญ้านะครับ นี่นะครับถาดนี้ ผมจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ โดนแดดจนช่วง 8:30 ถึง 10 โมงก็เก็บได้แล้วนะครับ ก็จะน็อกแดดนะครับไม่งั้นน็อกแดดตายนะครับ ถ้าเราไม่เก็บ ก็จะบางขนาดนี้ครับ พีทมอสก็ขึ้นนะครับ แต่ว่า ขึ้นน้อยนะครับ แล้วก็โดนแดดเผาไปด้วยครับวันนั้นผมลืมเก็บเนี่ยครับ ผม ฝากช่องวัยรุ่นดูใบด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับ การบำรุงนะครับ ใครสนใจกระท่อมเสียบยอดนะครับ ผมมีนะครับ ผมจะทิ้ง ลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับ ที่ท้ายคลิปปาล์มตามเกมนะครับ ช่องทางติดต่อ ครับลาเท่านี้ครับ